แผ่นสองแผ่น นะ เดี๋ยววิหารหลังนี้เสร็จแล้วสวยงามครับพื้นก็จะสละสลวยไปด้วยกระเบื้องหินอ่อนนะ ด้านบนก็จะมุงหลังคา และโดยเฉพาะช่อฟ้านะเดี๋ยววันนี้ใครยังไม่เคยปิดทองช่อฟ้า วิหารหลังนี้ของหลวงปู่บุญยังมีทั้งหมด16ช่อ นะอยู่ในวิหารนะครับ ในส่วนท่านที่เจอมือไปแล้วนะ ถ้ามีเวลา ก็มาเติมได้เรื่อยๆแต่ว่าในช่วงงานประจำปีหลวงพ่อหยุดหลายวันนะครับเดี๋ยวทำพิธีอีกครั้งหนึ่งวันที่29นะพี่นะ29มกรานี่แหละ แล้วก็ หยุดไปจนถึงวันที่4กุมภานะครับ นะ ท่านที่เจอมือไปแล้วลงเจอมือยันมอญไปแล้วลงยันของหลวงปู่บุญยังไปแล้วก็หมั่นนะอย่างที่หลวงพ่อท่านเคยบอกไว้นะ หมั่น เขาเรียกว่าทำบุญ นะ ภาวนาให้ทานอยู่เรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ก็จะเห็นผลโดยเร็วนะพี่น้อง29อีก1วันนะครับ29มกราคม1วัน
ที่ร่วมมาเนี่ยนะครับขอถามนิดนึง ถ้าคุณอยากจะลงทองร่วมมาเนี่ย จะพอ ไหม จะพอไหวไหม ต้องการจิตอาสาร่วมช่วยเจ้าหน้าที่ ไหวไหมนะครับ
แล้วก็ขอฝากสำหรับท่านที่มาเจอมือวันนี้นะครับงานประจำปีปิดทองหลวงปู่บุญยังจันทสาโรเริ่มพรุ่งนี้ เป็นวันแรกครับวันนี้ก็ผ่านพิธีบวงสรวงไปแล้วนะ เย็นนี้คืนนี้เป็นคืนลองไฟนะพี่นะ คืนแรกเริ่มพรุ่งนี้นะครับ ใครอยากได้รางวัล นะฮะติดไม้ติดมือกลับบ้านนี่เดี๋ยวมาสนุกสนานกับการช้อนไข่ปลากันไข่ปลาพาโชคไข่ปลาการกุศล จำหน่ายบัตรเพียง20 บาทเท่านั้นนะ ตอนนี้ของรางวัลก็ตั้งไว้เต็มเลยยังไม่หมดนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวใครเดินผ่านไปทางที่จะไปริมน้ำก็จะเห็น จุด ช้อนไข่ปลาการกุศล สนุกสนานแน่นอนงานนี้นะครับ
เป็นภาพ119 บาท
ฝากกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในพิธี ตอกเส้นวาสนานะครับ เป็นพิธีโบราณทางมอญที่หลวงปู่บุญยังท่านได้ ถ่ายทอดวิชา ประสิทธิ์ประสาทให้กับพระอาจารย์สันติเจ้าอาวาสวัดบางจากณปัจจุบันนะครับ ท่านก็ประกอบพิธีให้กับญาติโยมที่เข้ามาร่วมพิธี ตอกเส้นวาสนานะครับ เป็นพิธีโบราณทางด้าน มอญนะครับ ที่สืบทอดมาจาก หลวงปู่บุญยังนะครับ วันนี้มีพิธี บวงสรวงหลวงปู่บุญยังนะครับ แล้วก็ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ทำพิธีตอกเส้นวาสนาหลังจากที่เสร็จพิธีบวงสรวง ก็ทำพิธีตอกเส้นวาสนาให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมประกอบพิธีเลยนะครับ เมื่อช่วงเช้านี้จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ ซึ่งทางช่องก็ถ่ายทอดสดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พิธีบวงสรวงใหญ่
วันนี้ก็ขอ ยินดีและก็ดีใจกับท่านที่ได้รับรูปภาพ ของหลวงปู่บุญยังนะ ก็มีสิทธิ์แค่50ท่านนะครับท่านที่ไม่ได้ก็ อย่าน้อยอกน้อยใจเนาะเพราะว่ามีจำนวนจำกัด แต่ว่ายันที่หลวงพ่อลงให้ที่มือท่านนั่นแหละเป็นยันของหลวงปู่บุญยัง นะครับ แต่ถ้าใครอยากบูชา ในรูปแบบ ขนาดหน้าตัก5 นิ้วเนี่ยทางวัดบางจากมีให้บูชานะ เดี๋ยวมาชมที่จุดจำหน่ายวัตถุมงคล ด้านหน้าวิหารได้เลยสำหรับท่านที่ ไม่ได้รับรูปภาพของหลวงปู่บุญยัง ก็วัดบางจากจัดสร้างนะของแท้ 100% นะครับจะเป็นแบบตั้งหน้ารถก็ได้บูชาที่บ้านก็ได้นะ ก็ถือว่าเรามีของดีครับมีของดี ไว้ที่บ้านนะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลโดยเฉพาะหลวงปู่บุญยังจันทสาโรนี่ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดพระเกจินะครับ เป็นเกจิอาจารย์ที่วาจาสิทธิ์ นะ หลายคนรู้จักวัดบางจากก็เป็นวิชาของหลวงปู่นะครับก็คือเจิมมือยันมอญที่วันนี้หลายๆท่านกำลังรอต่อคิวกันอยู่นะ เนาะอ้าวใครที่เคยเจอมือไปแล้วนะมาบ่อยมาซ้ำบ่อยๆนี่แสดงว่า เห็นผลนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านด้วยนะครับ นะ มัน ภาวนามันทำบุญอยู่บ่อยๆนะ เอาแล้วใครอยากจะให้วิหารหลังนี้ของหลวงปู่บุญยังแล้วเสร็จ ก็มาช่วยกันสร้างนะ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพกระเบื้องหินอ่อนสักคนละแผ่นเนาะปูพื้นสวยๆนะมาลงชื่อได้เลย นั่นแหละไปตั้งที่หิ้งพระนะหนูนะโอ้สวยงาม ก่อนจะออกจากบ้านไปทำงานก็ ขอพรหลวงปู่ เลือกเอาเนาะจะเป็นเจ้าภาพกระเบื้องปูพื้นหรือมุงหลังคาเลือกเอาไปเขียนชื่อด้านนู้นได้เลย นั่นแหละ เขียนชื่อเสร็จแล้วก็ยกกระเบื้องหันหน้าเข้าหาหลวงปู่อธิษฐาน นะด้านบน เนี่ยต้องใช้กระเบื้องอิฐจำนวนมากด้านล่างก็เป็นกระเบื้องหินอ่อนนะสี่เหลี่ยมแผ่นใหญ่ๆมันจะเป็นกระเบื้องหินอ่อนปูพื้นเนาะเขียนชื่อก่อนเลยเดี๋ยวค่อยอธิษฐานเอาปัจจัยใส่ตู้ทีหลัง จะใส่ชื่อเรานะด้วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยบุคคลที่เรารักอยากจะให้ได้อานิสงส์นี้ด้วยก็
นี่ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็วันนี้มีการมอบรูปหลวงปู่บุญยังนะครับกรอบรูป
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน
และตอนนี้วัดบางจากก็
จัตตาโรธัมมา
ได้ขึ้นสิ่งก่อสร้างอย่างเช่นพระนอน
วัฑฒันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ตาหวานนะ
เชิญเปลี่ยน
และโดยเฉพาะใครมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องในจุดนี้นี่ ก็เหมือนกับได้อานิสงส์2จุดครับก็ต้องแบ่งปันไปทางด้านของพระนอนตาหวานด้วย และส่วนกระเบื้องมุงหลังคาครับก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีการแบ่งปันไปที่เรือนปฏิบัติธรรมของแม่ชีบุญเรือนนะโอ้ได้อานิสงส์หลายจุดเลยเนาะเอานึกชื่อใครได้ใส่ได้เลยนะหนูนะ พ่อเราแม่เราลูกเต้าอยากจะ ชื่อนามสกุลด้วยก็ได้ ชื่อนามสกุล ชื่อของคนทำด้วยชื่อเราด้วยชื่อพ่อชื่อแม่ด้วยแล้วแต่นะแต่ว่าชื่อเราจะต้องมี
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องนะครับขอบพระคุณมากครับ
นะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ วันนี้ใครมาเจิมมือต่อเส้นวาสนา มารับวิชาของหลวงปู่บุญยัง นะอยากจะให้วิหารหลังนี้ของหลวงปู่และเสร็จแบบสวยงามนะเดี๋ยวออกกันเป็นเจ้าภาพกระเบื้องสักคนละแผ่นคนละแผ่นกระเบื้องหินอ่อนนะปูพื้น หรือจะเลือกเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาก็ได้นะ ได้อานิสงส์เท่ากันเหมือนกัน สร้างวัดสร้างวิหารนี่ต้องสร้างพร้อมกันด้วยกันเนาะคนเดียวไม่แล้วเสร็จ ส่วนด้านในใครจะปิดทองช่อฟ้าผูกผ้าสามสีแขวนกระดิ่งครับ อยู่ด้านในเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้เป็นชุดๆนะ16ช่อครับสวยงามมาก หรือจะทำบุญหลอดไฟ ชุดผ้าไตรมีครบเลยด้านในถวายสังฆทานก็ด้านใน เดี๋ยวเขียนชื่อเสร็จยกกระเบื้องหันหน้าหาหลวงปู่นะอธิษฐานนะเดี๋ยวค่อยเอาปัจจัยใส่ตู้ใหญ่
นี่ครับเป็นพิธีโบราณนะครับที่หลวงปู่บุญยังนะครับ
ครับ แผ่นเดียวก็ได้ถ้าสองแผ่นไม่หนัก ก็ขออนุโมทนาสาธุกับน้องสาววันนี้
ได้สืบ ประสิทธิพิธาให้กับ
มาเข้าพิธีเจิมมือแล้วยังร่วมสร้างวิหารหลวงปู่ด้วยการเป็นเจ้าภาพกระเบื้อง
ท่านเจ้าอาวาส กิตินะครับ เจ้าอาวาสปัจจุบันของวัดบางจากนะครับ
จำนวน2 แผ่นอนุโมทนาสาธุ
เป็นพิธี ต่อเส้นวาสนานะครับ
บารมีหลวงปู่บุญยังคุ้มครองนะเดี๋ยวงานประจำปีเนี่ย9 วัน 9 คืนก็มาร่วมทำบุญมาเที่ยวกันได้นะครับ
เรียนเชิญมาเที่ยวงานประจำปีนะครับที่ณวัดบางจากนะครับ
เอาวางไว้นะจ๊ะ สาธุ
9 วัน 9 คืนวันที่ 25มกราถึงวันที่
ปัจจัยใส่ทุกอย่างเนาะอนุโมทนาสาธุเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ
2 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ณวัดบางจากนะครับ
วันที่ 29 หลวงพ่อทำพิธีเจิมมือให้อีก1วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นหลวงพ่อก็จะขอหยุดไปจนถึงวันที่4 กุมภาพันธ์เพราะว่า ในช่วงก่อนงานปีเนี่ยหลวงพ่อต้องดูแลงานทั้งหมดนะครับ ริมน้ำไปทางนี้เลยจะมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เนาะ ทางนี้ห้องน้ำก็ไปทางนี้ เอาบูชาวัตถุมงคลใช่ไหม อ๋อเจ้าหน้าที่ครับน้องพอดีพี่เขาจะบูชาวัตถุมงคล ถ้าเป็นหลวงปู่บุญยังแบบบูชาที่บ้านก็มีนะพี่เนาะใครที่พลาดรูปภาพ นะเพราะว่า อย่างที่บอกไปของหลวงปู่บุญยังเนี่ยของมีไม่เยอะ ถ้าพูดถึงวัตถุมงคลตั้งแต่สมัยหลวงปู่บุญยังสร้างโอ้โหทุกวันนี้ไม่ต้องหาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเป่าแล่นเป็นพระประจำวันอะไรเนี่ย เพราะว่าคนที่เขามีอยู่เขาจะ เรียกว่าหวงนะหวงสุดชีวิตเลยนะแต่ว่ามีแบบไปบูชาที่บ้านหรือว่าตั้งหน้ารถนั่นแหละเลือกชมกันนะครับอยู่ในตู้กระจกด้านหน้านะ แล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้มาสนุกกับการช้อนไข่ปลาพาโชคนะพี่เนาะก็เหมือนสอยดาวงานวัดเมื่อก่อนเหมือนกันแต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบช้อนไข่ปลา เนาะนี่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้จัดตั้งรางวัลไว้เต็มแล้วนะครับ มีทั้งพัดลมหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าจักรยานเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านี่นะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าดวงใครดวงใครเนาะ แล้วโดยเฉพาะ ในส่วนของกิจกรรมงานบุญ ต่อบุญเติมบุญนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับพรุ่งนี้จะเป็นคืนแรกเดี๋ยวคืนนี้ช่วงเย็นๆครับ แสงไฟก็จะสว่างไสวทั่วบริเวณวัดสวยงามเพราะว่าเป็นคืนลองไฟ นะ ขอขอบคุณไหมภาพยนตร์ครับนำระบบเสียงมาติดตั้งวัด เห็นบอกว่าจะมาช่วยหลวงพ่อฟรีว่างั้นไม่เอาตังค์ แกบอกเดี๋ยวเก็บตู้กลับบ้านแล้ว ก็จะเป็นประจำครับ วัดบางจากจะใช้บริการของไหมภาพยนตร์ประจำ นะ เชิญเข้ามาด้านในนะพี่จะดู เก่ง อะไรเพราะว่าเพิ่งจะเสร็จพิธี บวงสรวงหลวงปู่บุญยัง นะ เพราะว่าวันนี้หลวงพ่อทำพิธีเจิมมือในวิหารนะ จริงๆแล้วเจิมมือไม่มีอยู่ในโปรแกรมวันนี้หลวงพ่อจะมีแค่29นะแต่ว่าเห็นใจหลายท่านตั้งใจมาเก้อกันหลายวัน นะก็เลยเสริมให้1วันแล้วเดี๋ยวจะมีอีกวันคือวันที่29นะพี่น้อง อยากร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องปูพื้นหินอ่อนหรือว่ามุงหลังคาลงชื่อด้านนี้นะพี่น้องมาร่วมกันสร้างวิหารหลวงปู่บุญยังครับสักคนละแผ่นคนละแผ่นให้แล้วเสร็จ อันนี้พิธีเขาครบแล้ว เดี๋ยววันที่ 29 มีอีกวันนะแต่ต้องมารับบัตรคิวก่อนเที่ยงนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายหลวงพ่อลงให้ฟรี งานปีอย่าลืมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันแรกแล้วชอบลิเกคณะไหนก็ดูตามป้ายเลยนะพี่เนาะ ใครเป็นแฟนทองหยอดลูกละลายพรุ่งนี้คืนแรก ใครเป็นแฟนน้องนุ่นดำดงเป็นแฟนรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีพรุ่งนี้ วันที่2ของงานหรือว่าวันที่26นะ ใครจะปิดทองช่อฟ้า16ช่อด้านในได้เลยนะครับ ถือว่าร่วมกันสร้างวิหารหลวงปู่นะ ในส่วนของวัตถุมงคลเนี่ย มาเลือกชมกันให้ถูกใจก่อนมีหลายรุ่นครับมีหลายราคาเนาะ เดินทางขับรถขับเรืออยากจะมีวัตถุมงคลติดหน้ารถ เลือกชมกัน หลวงปู่ทวดปลุกเสกเสาห้าเนี่ยยังมีเหลืออยู่นะด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อหนุนดวงค้ำดวง แล้วก็เมื่อวันที่ 23 ธันวาปีที่แล้วที่ผ่านมา มีพิธีใหญ่ครับพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็พระพุทโธน้อยของแม่ชีบุญเรือนทองบุญเติมครับพิธีใหญ่มากนะเพราะว่าพระเกจิคณาจารย์ดังๆทั่วประเทศนี่มาโอ้มาทำพิธีกันเยอะมาก เลือกชมกันนะสอบถามพระยันหลวงปู่ศิลานะครับ พี่เสื้อเหลืองเป็นเจ้าภาพกระเบื้องสักแผ่นนะพี่เนาะ จะได้หายเออ วันนี้ก็จะมีบรรดาร้านค้านะครับบรรดาร้านค้า ที่เขาทยอยเอาของมาลงนะ ส่วนรถเนี่ยที่เคยจอดอยู่ที่เดิมเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่หน้าช้างสามเสียนเนี่ยว่าต้องไปจอดตรงไหนนะ ก็หน้าช้างสามเสียนนะ ที่ตรงนั้นประมาณสัก4 ไร่ 1 งาน มูลค่า36 ล้านตอนนี้หลวงพ่อซื้อไว้แล้วแต่ว่า ก็ใช้ผ่อนเป็นงวดๆเดี๋ยวท่านใดที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินช่วยหลวงพ่อเนาะก็ตารางวาละ100นะ อยู่ในวิหารนั่นแหละไปลงชื่อได้เลยในโฉนด นะทุกอย่างนะครับเป็นเจ้าภาพกระเบื้องหรือว่าจะบูชาวัตถุมงคลเนี่ยท่านก็มีส่วนร่วมซื้อที่ดินถวายวัดบางจากเหมือนกันเพราะว่าปัจจัยทุกอย่างเนี่ย ที่ท่านหยอดตู้ทุกๆจุดหลวงพ่อท่านจะรวบรวมครับปัจจัยเหล่านี้ของสายบุญ นะไหนจะใช้จ่ายผ่อนเรื่องของที่ดินนะมาซื้ออิฐหินปูนทรายสร้าง วิหารสร้างพระนอนตาหวานนะและตอนนี้ก็ กำลังขึ้นโครงสร้างเรือนปฏิบัติธรรมแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม เพราะว่าเมื่อวันที่ 9 ธันวาปีที่ผ่านมาครับวัดบางจากมีการหล่อ รูปเหมือนแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมขนาดหน้าตัก 29 นิ้วนะเดี๋ยวต่อไปก็มาขอพร นะแม่ชีบุญเรือนได้ที่วัดบางจากนะครับ
นี่นะครับคนก็เข้ามาร่วมพิธีต่อเส้นวาสนานะครับกับทางหลวงพ่อ ท่านเจ้าวาดพระอาจารย์กิตินะครับ เนี่ยพิธี ต่อเส้นวาสนาก็จะเป็นพิธีโบราณจากหลวงปู่บุญยังนะครับ ท่านก็จะเป็นประสิทธิ์ประสาทวิชานี้ให้กับ พระท่านเจ้าอาวาสนะครับ เพื่อสืบ
ชอบรุ่นไหนแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยจะแบบตั้งหน้ารถสวยๆนะ มีหมดครับทั้งหลวงปู่ทวดก็มีนะ ของหลวงปู่บุญยังก็มีในรูปแบบตั้งหน้ารถเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะ มั่นใจได้ว่าของแท้เนาะเพราะว่าบูชาถึงที่เลย เขาบอกเช่าวัตถุมงคลให้เช่าที่วัด แท้แน่นอนนะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ย บางคนเล่นโซเชียล เล่นเฟซเห็นเขาโฆษณาโดยเฉพาะ TikTok เนี่ย เห็นเขาโฆษณาเรื่องของวัตถุมงคลนี้ก็แต่บางทีเราก็ไม่มั่นใจนะว่าแท้หรือเปล่า นะ ก็ดูเหรียญหลวงปู่ศิลานะช่วงดังๆเนี่ยเนาะใน Lazada มันมีขาย อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่วันนี้มีโอกาสมาวัดบางจากแล้วเนี่ย ให้บูชาที่วัดมั่นใจแน่นอนของแท้ และผ่านพิธีกรรมโดยเฉพาะมวลสารนี่หายห่วงนะ ให้มั่นใจได้ว่าของแท้ 100% ก็ถือว่าเป็นการร่วมสร้างวิหารหลวงปู่บุญยังนะ 29 อีกหนึ่งวันนะครับใครที่พลาดวันนี้นะ แล้วอย่างที่บอกไปวันนี้ หลวงพ่อท่านแจกรูปภาพของหลวงปู่บุญยังแค่50ท่าน ใครที่ไม่ได้ก็อย่าน้อยใจเนาะ เพราะว่าอย่างที่หลวงพ่อลงให้ที่มือเป็น ของหลวงปู่บุญยังนะ หรือว่าจะบูชาแบบ ไปบูชาที่บ้านไปตั้งไว้ที่พระที่บ้านก็เดี๋ยวบูชาด้านหน้าได้เลยนะ
อยู่ครับพี่เพชรแต่ไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับพี่เพชรเอาเป็นวิดีโอเหรอ อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวผมลงไลฟ์ครับครับครับ ครับครับครับ ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อืม ได้ครับได้ ครับครับครับ ได้ครับได้ครับพี่เพชร ครับ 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 มานะครับ
เดี๋ยวพอจะไม่มีไม่รับ
เดี๋ยวผมรีบถ่ายให้ครับพี่เพชร
นี่ผมตะเวน
เดี๋ยว 52 คนครับพี่เพชร
นี่ครับ เดี๋ยวจะเขาลงใน TikTok ใน TikTok
ได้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 
ที่
พี่เพชรไม่ได้ว่าเดี๋ยวผมจะรีบถ่ายแล้วเดี๋ยวกลัวจะหมดแล้ว
ครั้งแรก ไม่ทำ สัก20 ก็20แล้ว ยังไม่เจอสัก ลองเจอลงนิด สนุกไปด้วย ตอนนี้
เดี๋ยว29ค่อยมานะพี่เนาะแต่ต้องมารับบัตรคิวก่อนเที่ยง ก็เดี๋ยวขึ้นไปโบสถ์ชั้นที่2ให้พระคุณเจ้าเจิมหน้าผากให้จะได้ไม่ถือว่ามาเสียเที่ยวเนาะ เดี๋ยวหลังวันที่9ก็นู่นแหละ หลวงพ่อหยุดจนถึงวันที่4กุมภาหลังจากนั้นหลังจากกลางปีไปแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมนะสำหรับพิธีต่อเส้นวาสนานะ วันนี้ใครตั้งใจมาเจิมมือแล้วมาไม่ทันไม่ต้องเสียใจครับวันที่29ยังมีเวลา นะเดี๋ยวขึ้นไปในโบสถ์ชั้นที่2ครับไปเจิมหน้าผากนะให้พระคุณเจ้าเจิมหน้าผากด้วยแป้งมงคลให้นะ โดยเฉพาะนี่เลยใครที่ศรัทธาพญานาควันนี้ท่านมาถูกที่และถูกวัดแล้วนะ ลอดท้องพ่อปู่ตีลังกาพญานาคเจ็ดเศียรนะเพื่อเสริม เป็นความเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลนะ ในเรื่องของความสมบูรณ์ครบ32ประการครับลอดท้องพญานาคที่วัดบางจากในรูปแบบสลับฟันปลานะ โดยเฉพาะชีวิตคู่นี่ใครไปพาคู่ชีวิตมาเดินลอดท้องพ่อปู่ตีลังกานี่ไม่เหมาะเลยนะอันนี้เขาเรียกนาคเกี้ยวรูปแบบนาคเกี้ยวเนาะ เริ่มลอดตั้งแต่จุดที่1ส่วนหัวเนี่ยไปจนถึงส่วนหางเนี่ย16แล้วก็เดินลอดย้อนกลับมาอีก16นะพี่นะลองทำดูไป16กับ16ครบ32ประการนะ เป็นแนวคิดของหลวงพ่อท่านนะครับ เพราะที่อื่นยังไม่มีนะในรูปแบบเดินสลับฟันปลาแบบนี้นะ เดี๋ยวใครอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ นะสร้างวิหารหลวงปู่บุญยังด้วยการ ทำบุญกระเบื้องปูพื้นเป็นกระเบื้องหินอ่อนเนาะแล้วก็กระเบื้องมุงหลังคา เดี๋ยวเจิมมือเสร็จแล้วก็มาลงชื่อที่แผ่นกระเบื้องด้านนี้ได้เลยเนาะฝากชื่อไว้ ร่วมสร้างวิหารด้วยกันเนาะคนเดียวสร้างไม่เสร็จแน่นอน ก็อาศัยญาติบุญสายบุญนี่แหละหรือจะติดทองช่อฟ้า16ช่อในวิหารก็ได้เลยครับเหมือนกันนะ และปีนี้หลวงพ่อจัดเต็มเลยนะครับมี2เวที อีกหนึ่งเวทีจะเป็นเวทีมหกรรมตลกครับอยู่ริมแม่น้ำหน้าหลวงพ่อโต นะ ส่วนเวทีใหญ่ โอเวทีมหกรรมตลกเนี่ยใครมาคืนวันที่29ถือว่าคุ้มเพราะมี2โชว์ สุดยอด อมตะลูกทุ่งไทยครับพี่ เก่งสัญญาพรนารายณ์ปะทะตลกดังแห่งยุคดักแด้เชิญยิ้มนะ และโดยเฉพาะคณะดักแด้นี่เขาเล่นถวายหลวงพ่อฟรีด้วยไม่เอาตังค์ สองเวทีนะพี่เนาะ ฝากไว้ด้วย และที่สนุกไปวันนั้นก็คือช้อนไข่ปลาพาโชคครับลุ้นรางวัล เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็เห็นมา หลายที่หลายวัดแล้วแหละ นะบางวัดก็จะเป็น สอยดาวบ้าง นะบางวัดก็จะเป็นในรูปแบบของช้อนไข่ปลาวัดบางจากครับช้อนไข่ปลาพาโชคนะเนี่ยถ้ามองไปทางด้านโน้นนี่จะเห็น ของรางวัลมากมายที่ตั้งโชว์ ออกหมดนะครับรางวัลที่โชว์นะออกหมดเลยนะ คนออกหมดแล้ว คนไปบ้านอาจารย์จิ้ม
กังวลใจอยู่ด้วยนะ